พี่ช่วยเอากี้มาสี่ตัว
นะ ถ้าไม่จัดโต๊ะมันไม่คือเด้
ตอนเราเขา ไม่เอาผู้ต้องหา
ตัวนั้นเป็นสีแดงๆนะ
กับสพดอนตาลครับ
โอเคโอเค หันหันหน้ามาทางไหนหันหน้า
ให้ หันหน้ามาทางดอนตาล มันบริเวณนาคำน้อยครับเลยมา
อ่าแล้วผู้กำกับขับรถมา
กลับมาจากประตู
อ่า
ก็เลยจอดมีรถก็เลยเข้าตรวจค้น
อ่า
แล้วก็เรียกกำลังชุดสืบสวนเข้ามาสนับสนุน
อ่า
ก็พบเจอยา
ซุปเปอร์หอนี่แหละ ได้ได้ผู้หากี่คน
อันนี้ผู้หาสองคนเป็นคน อำนาจเจริญ
อ๋อ
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ดิตอนดึกเอาไปอีกเหรอ
ชุดชุดชุดปอชุดสายตรวจ
ชุดไหน
ชุดมีแสงไฟรับรับรอบๆก็เข้าไปตรวจสอบก็ที่ใช้เดินเท้ามา เดินเท้ามาสำ
วาง
ครับ
อ๋อ
วางแต่ว่ายังไม่มีคนมา
วางให้
ตัวเรื่องวาง
มาเอา
อืม
มาทิ้งของ
แล้วแล้วแล้ว โทรศัพท์อะไรเช็คยัง
เช็คโทรศัพท์
มาจับกุมได้ มันก็เป็นขบวนการที่เดี๋ยวก็ขยายผล เอาถึงต้นตอเลยว่ามันใครบ้างใครเอามาส่ง ใครมารับรับแล้วจะไป ไว้ที่ไหนไปขายหรือไปส่งให้ใครต่อ มันน่าจะรับจ้างมารับตัว
ทั้งสองอันนี้
อันนี้อันนี้กี่คนนะ
สองคน
ก็สอง
สองคนครับ
นี่ก็สองอันนี้จะ หยอให้คนมาเอา
ครับว่าเจอ
นี่เราเจอเยอะนะที่ที่ ที่กาฬสินธุ์ก็เจอบ่อยนะ เคยเจอได้ยา นี่นี่ ยาบริษัทเดียวกันก่อน นะ
ลักษณะการติดต่อเป็นแบบ
แลคตาซอยเนี่ยเหรอใส่กล่องนมแล้วก็มีที่พันกล่องนมวางไว้ในรถแต่เนี่ย ดื้อๆเลย พันดื้อๆใส่ถุงพลาสติกนี่เลย พอแปลกๆเดี๋ยวขยายผล เยี่ยมเยี่ยมมาก อันนี้รายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ผู้ผู้ขับเลยนะ
โทรศัพท์ทับไว้
ใครมีกุญแจรถขับได้ขับมาจอดใกล้ๆได้ไหม
อาทิตย์
นะ รถใครดูเช็คดูด้วยนะ
ทิ้งสภาพแล้ว
แล้วก็จอดไว้ใช่ไหมผู้กำกับ มันจอดไว้หรือว่า
จอดรอ
สืบ
ตรวจสอบแล้วทะเบียนตรง
ตรงไหมแล้วรถใครเป็นรถใคร
รถ
ของของใคร
ของผู้ต้องหา
มันไม่ยึดกันเหรอ เป็นรถคันนี้จริงเราได้ยึด